ค่ะ สวัสดีค่ะ แป้งนะคะ เซลฟอร์ดค่ะ เพชรเกษม เจ็ดสิบเจ็ด ค่ะ วันนี้แป้งจะมารีวิวนะคะ จะเป็นชุดแต่งของเป็นตัว Raptor ค่ะ ตัวนี้แต่แต่งอยู่ในรถของรุ่น Wildtrak ค่ะ Wildtrak ตัวนี้จะเป็น Wildtrak เจ้าขับสองนะคะ เป็นเกียร์ หก speed ค่ะ สีขาวมุกค่ะ ตัวนี้นะคะน้องราคาจะอยู่ที่ หนึ่งล้านหกหมื่นสี่พัน บาท ส่วนถ้าจะเพิ่มสีขาวเข้าไปค่ะ ก็เพิ่มอีกแค่ หนึ่งหมื่น บาทเท่านั้นค่ะนะคะ ก็เดี๋ยวเรามาดูกันเลยค่ะว่ามีแต่งอะไรกันบ้างนะคะ เริ่มที่ด้านหน้าเลยค่ะ ตัวกระจังหน้านะคะจะเป็นกระจังหน้าของ Raptor นะคะ จะเป็นตัวอักษรนูนๆสีดำตัวใหญ่เป็น FORD สีดำนะคะดำด้านแบบนี้ดุๆเลยนะคะ เพิ่มลูกเล่นเข้าไปค่ะ ก็จะมีตัวไฟตรงกระจังหน้านะคะ เป็นไฟกระจังหน้า สาม จุดค่ะค่ะ ตัวนี้แป้งเพิ่มนะคะ ก็คือเป็นครอบไฟหน้าแถมเพิ่มเติมไปให้ลูกค้าด้วยค่ะ เป็นครอบไฟหน้าสีดำด้านนะคะ แล้วก็จะมีตัวอักษร Ranger ค่ะ สีแดงตัดตรงนี้นะคะ ค่ะ ส่วนด้านข้างค่ะ ด้านข้างของตัวนี้ค่ะ จะเป็นเอ่อตัวคิ้วล้อค่ะ เป็นแบบเรียบนะคะ แต่หล่อมากๆเลย ก็คือจะเป็นคิ้วล้อแบบเรียบขนาด หก นิ้วค่ะตัวนี้ลูกค้าค่ะได้เปลี่ยนเป็นตัวแม็กยางนะคะ เป็นขอบ ยี่สิบ ค่ะ แล้วก็ยกปีกนกด้วยค่ะ สอง นิ้วนะคะ ส่วนด้านข้างค่ะ ลูกค้าเพิ่มเติมก็จะเป็นลูกเล่นของการติดสติกเกอร์ทำให้รถดูโดดเด่นมากขึ้นนะคะ ด้วยสีดำค่ะ เป็นดำตัดขาว ส่วนลายนะคะ ลูกค้าสนใจจะเลือกแบบหรือออกแบบเอง จะทำเป็นลายแบบไหนลายดุลายเท่ลายหวานหรือจะเป็นชื่อเราเองอย่างเงี้ยค่ะ สามารถทำได้เลยนะคะ request แป้งเข้ามาได้เลยค่ะด้านท้ายนะคะ ตัวนี้ค่ะก็จะมีตัวครอบฝาท้ายนะคะ ครอบฝาท้ายก็ยังมีลูกเล่นเพิ่มเติมเข้าไปอีก ก็คือจะเป็นตัวอักษร FORD เช่นกัน แต่จะเป็นดำตัดขาวเป็นอะคริลิกนูนนะคะ ตัวนี้ทำให้รถดูมีมิติมากขึ้นค่ะส่วนด้านล่างตรงนี้แป้งก็เพิ่มเติมเข้าไป คือแนะนำลูกค้าเพิ่มเติมเข้าไปเลยนะคะ เพราะว่ามันจะดูตัดกันแล้วก็ match กับรถมากๆ ก็จะเป็นตัวอะคริลิกค่ะ ติดเพิ่มเติมนะคะ ก็จะเป็นอะคริลิกนูนค่ะ สีดำตัดขาวนะคะ จะดูดุขึ้นนะคะค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับรีวิวรถนะคะ ชุดแต่งตัวนี้จะเป็นชุดแต่ง Raptor ค่ะ หล่อเท่ๆดูบึกบึนนะคะ ยังไงหากลูกค้านะคะ สนใจที่จะให้แป้งรีวิวเป็นรถรุ่นไหนนะคะ แล้วก็แต่งแบบไหนค่ะ สามารถ request เข้ามาที่ข้อความด้านล่างได้เลยนะคะ แป้งจะทิ้งเบอร์โทรและช่องการช่องทางการติดต่อไว้ให้นะคะสำหรับวันนี้ค่ะ ขอบพระคุณสำหรับการติดตามมากๆเลยค่ะ ขอบพระคุณค่ะ
Oh, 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 so what is wrong with that? I'm not gonna be like everybody wants.